บ่่ออไเดด้้สบายดีเด้อพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้องกันบัดสุขสุขคนบัดสุบงสุบอนพี่น้องเนาะมื้อนี้อยู่ที่บ้านตรงมะแงแคมาเฮือนไปแถววันชัยพี่น้องเนาะมื้อนี้เบลลี่กับมาหาไปแถววันชัยก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเนาะสิมาอันเล่นมาหัวน้ำเล้าแต่ว่ามีเรื่องนึงก็อยากบอกแล้วกับเมียแน่หน่อยนึงแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าเบลลี่ก็ได้ยินมาบ่คักบ่แน่ก็เลยมาบอกแล้ว บางเท่อเราอาจจะอนุรายุยู่แต่ว่าบางเท่อเราก็ตัดสินใจผิดพลาดะนะ่นะเพราะมีคนขางบ้านเป็นเราสู่ฟังว่าพอเด่าวันไซกับเมียนี่เราเห็ุบกควรว่าะฉันะ้นจะเดี๋ยวถ้าอย่างใดนั้นเราต้องไปเบ่งในคลิปพี่น้องเนาะว่าเป็นอย่างใดแล้วก็อีกเรื่องพี่น้องเนาะ เรื่องหนึง่งเอฟซีสงสัยมาหลายหลายว่าสาวแพรเราเหตุงานอย่างเป็นว่าน,อน,อน,อนอ้องพี่น้องเนาะสาวแพคิดสาวแพในพี่นาะนเนี่ยแล้วบ่าวลิขิตเพิ่บ่าวลิขิตไ,ไทยของสองมือ่อสิแล่ากินสาวแพกินสาวแพเนาะกินสาวแพนี่น น่ะจะจแพ้เอฟซีสงสัยว่าเราเห็นงานอย่างที่ว่าเราจังรักษาแม่จนได้น้องพี่น้องรักษาแม่จนจนจน,จนเลี้ยจนทั่วของชันชักจนดีก็คือเบาลี่บอกเลยว่าหลังจากคี่เบาลี่ได้อันติดต่อให้เรากลับมาจากอันทั่วเก้าแล้วตะก,กี้น้อพี่น้องตะ,ะก,กี้อดีตนัะนะ แล้วเราก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วกับพบเจอกับเจ้านายเราเจ้านายเราดีพี่น้องเนาะเจ้านายเราดีแล้วก็ดูแลเรากับครอบครัวแล้วก็หางานให้เราเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะถือว่าพบคนดีก็ว่าได้พี่น้องเนาะอาจจะเพิ่นซัพพอร์ตแน่รวยอย่างแน่นะเพิ่นซอยหลายอย่างแน่นะทั้งค่ารักษาการเดินทางอีกอย่างนําเพิ่นซอยเมื่อพี่น้องเนาะมันก็ดี ส่วนที่ว่าเราเหตุงานอีอย่างที่เป็นรักเป็นแรงบ่นั่นไว้มือหนาเบลลี่สิไปถ่ายทําให้เบิ่งแต่ว่างานแต่ละด้านนั่นนี่เราบอได้เหตุผดกฎหมายเนะาะเบลลี่ทารับรองได้เพราะเบลาลี่กัอั้นนั้นเราได้เลยเห็นแล้วคุยกับเล่ายุแต่ว่าเบลาลี่บ่ไดถ่ายแล้วเพราะว่าเล่านั่นเป็นคน S <S <S ไปหาทํางานทําการแล้วนะเขาก็บ่อยากยุ่งกับชีวิตชวนตัวแล้วปันไดหลังเลยโดนโดนเขาถ่ายแล้วเธอหนึ่งโบคือเตกี้ได้เตกี้นะเขาถ่ายแล้วคู่มือคู่มือพี่น้องเนาะแต่เดี๋ยวนี้เขาก็บม่ค่อยยุ่งกับเราเพราะว่าเราก็ต้องการความเป็นชวนตัวแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องอันนี้กับเอฟซีกับเข้าใจน้กันพี่น้องเนาะเนาะมาเบิ้งคลิปนี้พี่น้องเนาะมาเรื่องพอตู้กัญชัยก่อนพี่น้องกับเมียเนาะโอเคพี่น้องไป บิ้งน้ากันไน้องเนาะจัดลบบนี้ลดมาเห้เราเลยนั <h <h ่งยูใช้ก็ได้ตู้ได้ได้ได้มาหน่อยนิเดล้บาดีบายดีังค์ก็เยอดเลยเนาะเ้บได้ไปเก็บกระปองบัวผทําบไห้ไอ้มันหักบวได้ใ่ได้เล่นไมได้นันไปชะก่อ มากกพอดีได้เงันขางกระตูสิบพันขีบชื่อบัมืขามเนี่ยแต่ซื้อบักกาซื้อากกามากก็กินกับข้าว่ดิข้าวขายู่ใชแค้มทางป่ะแม่นแคมทางดูบอลดุดได้ข้าวขายอีเดนเดติเทียนตาสิจันในนี้พู้ทีเคยใส่เราทิจันอีดำาไม่ได้เนียอีดำคนเบียดนะจากหรอทางไปคำกบบ่บ่เดี๋ยวที่นี่นฝากไปดิ ขึ้นเขึ้นตะคอนสวรรค์ถูกหรือเปล่านี่ถุงน้อยอย่างนี้เขาขายเครื่องอย่ากขายอยไปแล้วเบิร์กน,นี่น่ะถุงสิบพันก็แล้วเด้ยู่ได้เนาะโดยข้าวามเขาเองเนาะสิบเมตรขากขาบอกหูบ่าเดี๋ยวขามเขาเพราะว่ามาขามมันบ่นได้หวานปานไหนมาขามกลางเนี่ยว่ามันข้ามจนหวานเท่หอยชื่อเมื่อไหร่พ่อท้า ค่อยอย่างนั้นค่อยเห็นนั้นมาบอกเจ้าอย่างนึงมานี่ฮะค่อยกัได้ยินเนาะได้ยินเขาว้อแหลยชาวบ้านเขาแทนแล้วเราทุกเจ้าน่ะบรินำใจแล้วค่อยแบบว่าเวลาเขาตากเสื้อตากผ้น่ะถ้าเจ้าละให้เขาขว่า เท้านะแล้วเขาอยากบอกเ้าเธอว่ามันที่บเป็นความจริงหรือเป็นความจริงก็ตามแต่บัดนี้แหละเขาอยากาาด่าให้เขาด่ารถเออบ่าให้เขาโนี่ยังไงเขาอยู่น้ากันในโลกนี้ต่้งคนตัางทุกข์แล้วจากมันอยู่น้ากันแม่เลยเพราะเขาที่บบมีน้าใจต่อกันนะว่าเจบเป็นเ็นอุ่นมานะ่ะมันบบมีพู้จากเบื้องเขาอันนี้คอยกับเด็กนิ่งมากแล้วคอยกับ บล้ออีกบ้าเช่นแต่ว่าก็อยากบอกเจ้ารถโดยโดยโดยอย่างเช่นเปลี่ยนแปลงสิ่งใดที่มันบคักบดแน่เหมือนกันจ้ะการผิดพลาดโดยก็จะแต่ละคนมีแต่คนทุกคนยากเดิเขามันอยู่เชเชเชไว้อกอกมึงไปหางมีเดเหมันอยู่นี่เนาะแม่นล่ะอยให้เรา ปุ้งตัวนี้ตัวที่มันบวชขับก็แน่เนครับโดยเจ้าบุได้ว่าอาจจะเป็นเมียเจ้าบอยเวลาเจ้าบอยอยู่แบบนี้นะบอกเอาเมียเจ้าใครโดยโดยแล้วอาจจะคนหมักเว่าแน่เราต้องบอกเนาะอยู่น้ำกันสมมุติว่าเมือ่อใดเมื่อหนึ่ง่อยชื่อ,อทูอามาไหนี่ถ้เจ้าจะให้เขาตากหรือว่าเสืองมตากเลยนะ้ดีไปจัง ก็เอออย่าให้เขาได้บัตรลยห้างเขาไปได้เขาต้องมีน้ำใจต่อกันคนเ้าต่างคนต่างทุกข์ต่างคนต่างอยู่ร่วมกันในโลกนี่จากเรามันกะมันแห่งมันนั่นเนี่ก็มันแห่งมันไกลแล้วก็กู้หัวเขากุ้หัวไม่เกินยังอ้กึ่งเมียเจะาว่าหรือว่าให้ว่าก็จะบูรักอยากเขาเดี๋ยงมานี่ย นี่จะว่าให้มีน้ำใจต่อกันเด้อบนี้ลุงเนาะโดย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 ขอย่าย้ำอย่าแรงน้ำใจถ้าเขาแรงน้ำใจแล้วมู่กูมู่ก็แรงเหมือนกันเออเจ้าเห็ดวังเมียเจ้าย่างวะแหน่งหย่างก็ไปลบมาอจังหวนแล้วหยื่อหย่างชิ้นอันบ่นย่างก็ถือว่ามันเป็นเลยอะมันว่ามันว่ามันตกกันหน่อยว่ายังมึนวะยังมึนเฮงมึนได้วะ มันเนี่ยนะมันเป็นแนะบบที่ว่าหมดเต็มไฟคัดแต่ละยายากนนามั้ยนะมืดแล้วเนาะเผื่อมันเอ็นที่โตเอ็นเนาะมันบาง่ายเด้อ เป็นได้อันใบตะดินเพิ่นได้มาพิมพ์ชื่อใหม่ปะโดยเพิ่นเพิ่นว่าเป็นอย่างไรนะมันรึเพิ่นแบบเมื่อหอดี้อะไรแบบว่าหาเลยลึกไปแล้วว่าว่าหาแล้ลึกไปแล้วจังโต้โป้มาอีกจะเป็นอะไรนะมันคำนั้นมือเท้าจังกบบมันอยากแห้งอยู่แล้วน้ำมึกเนาะแมจังมือหนึ่งเคยืชอนั่นอยู่แล้ว เือชีตใต้อยู่ดอกบ้านนี่โดยเพิ่นว่าอีกเดือนปลายเพิ่นว่าก็เชือ่อเพื่อนแล้วห้องกัเนาะโดยโอ้ยมันหลายคนยา่เอ้ยเพื่อสิเลแม่นก็ไ้อันนั้นเพื่อนดอก,ดอกบด้กับจัดเพื่อนดอกเพิ่นมาส่งยมได้ก็แล้วแต่ใจของเพื่อนเ้ากับจัดหลายกับ่ดีแั่นแล้ว ไปแต่ละมือก็จ้าหากินไม่ได้แล้วถ้าเจ้ากันเนาะไปจะคืออเลยคือพวกเอ้ามันเก็บกระป๋องบ่ได้บ่สมมติมันบ่ได้กระป๋องอันย่างเลยบ่สไม่ว่าในวันไหนบ่สไม่ว่าพวกเก่งคุดตเมื่อยมันคนเก็บเนาะมันคนเก็บขึ้นเปิ้งวันยาอันนี้นันยางตามทางอันนี้ยขี้โรตตามทางนี่เห็นบกระป๋องเงินกาแฟน้อยนักที่เห็นเบพวงเอาหันแหละแต่กี้กระป๋องกาแฟอึดตายยังเนาะตามทางสมมตินี่ฮะ bay cho ta lìa cái hết bóng nưng bay cho ta lìa cái hết bóng nưng thế đó, là oh lúa bái cho ta nưng rồi tham đấy của mày này nó rồi cái kỳ ô tô còn mấy kí này bấm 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 เอาระยะจากกันบนเก็บบน่ได้เลยเพราะว่ามันหลายบุพเพเข้าเต็มปองอัน,น่เต็มมันใน้แหละเต็มทงแล้วเต็มสอบแล้วสมมือดูอ้ยเอาเถอะเอาแต่แต่พี่กับพุ่นแล้นับตั้งแภาคบริษัทนลิ่นั้น,น,นยังค่ำไปแหละทางได้ด้วยกันเครื่องทงเครื่องสอบมากกว่าทาได้ไส์ห้าพันยี่พนะันเนาะวันนั้นเลยหรือบ่ฮอดครับหอดโลละพัน กระป๋องกาแฟนะบ่โดยถ้ากระป๋องเบียร์ได้รถนะกระป๋องเบียร์รู้สิผ้าอืมแล้วถือดอกถนอนะโดยแล้วชูมือหนี่คนมาเก็บเนาะคนมาเก็บไว้ขายเองเก็บเลยขนาดปลาซักกะซีขาดก็ยังเป็นราคาเนี่ยชูมือเลยไม่แม้พอตัวไหนซักกะซีขาดก็ที่บม้วนม้วนม้วนเขาพับแหลบคักๆไปขายได้ซื้อชูมือเลยพอมันเป็นแบบที่ว่า บบเดียวก็กับปองกาแฟเนี่แหละแบบนี้แหละกับปองกาแฟกับเล็กคือกันด้วยกันอันนี้กับปองกาแฟกับห้องที่เหยียบเหยียบไปไปนี่แหลายเป็นลายกับเออได้เป็นเงินคือกันกระปองกาแฟเนี่ยมันเป็นชังกระสีบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหยียบไปแล้วนี่มันเป็นชังกระสีหรือยังแมนเล็กฮะเล็กเลยนี่ยซักกะสีเลยเล็กเลยแมนบ่โดยเล็กเล็กอันบ่แนประมาณูมิเนียมบ่ะเป็นแบบชังกะสีกระปองกาแฟ กองวิ่งเล็กๆนี่นะ้นมันนี่เป็นยางนี่เนาะบ่แหล่ะเล็กมืดไหนนะโดยเล็กมืดแม่นโล่ผัดับแม่นเขาเคลือบยางใช่เนาะโดยเก็บไปขายกี่ต้องเนาะเก็บไปขายไปนี่แหละกระ็พงเงินเบี้ยกับไปนั่นหรือเก็บไปรไปนั่นแหละแต่ก่อนเจ้าพุ่นนั่นเจ้าไปหอดบ้านคอยพุดเนาะเก็บไปหอดเลย เดี๋ยวนี้แล้วไปมันก็บ่ได้เนาะไปอังคารป้านี่ยากกับพุ่งและลวงใส่ไม่ก็นาซายพุ่งและป้าน,นี่แต่เก่าไปจเมื่อยก็ไปกับไปเมื่อยสื่อหลุดขึ้นไปขึ้นมากคือท่อในใจเลยโอ้ยไปจะไปไปไหนว,ไว้าะไปบ่มีความหมายาอะไรวะท่อในใจโดยท่อจุดบ่ได้มันมมันบ่ได้อนี่นแหละหรืวอว่าขึ้นขี่ข้ามในใจอ๋อ แต่เกากบบดได้กะโด้และคะกิดกับผมลำธางอยู่ไปแต่เศร้าใจ่าคำคับ็นเฮือนม,มือเนี่ไปพอเข้ามาแล้วขึ้ไปขึ้นมากขึ้นมันคะแนนในใจเหลือย่าเยวลยไไปทำไมเลยใจละ มันบอกมีเนาะมันคือเก่าแล้วสบายม,มันคือเลยคือเก่าแล้วหัวข้าเจ้าหลับบุขึ้นน่ะลีเนาะโด,ด๋อยท่านท่านไปคุดเอาบันนี้ต้องคอยที่ปลูกเองวันป,นปลูกให <c oughs> ้บองเดือนเป็นน้ำนก้นปลูกก็มีนะลองมือคำเพื่อนว่าว่าเป็นน้ำก้นปลูกก้นปลูกบุกขึ้นก็มีอย่าผูไม่อหอดไม่เย็นเนาะแ่น นั here, no, yeah, no. <inaudible> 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 <inaudible ่ต well ้นม่วงยังบกขึ้นเนาะเจ้าเนาะต้นม่วงก็ได้ต้นเดียวนั่นกระก๊อบก็บกขึ้นนะโดยประก๊อบเป็นช่งประไดี๋ยสูงเลยนะเบิเลย่าโอ้โหอืมเขาได้ตระกบนี้เป็นห่มโดยบัดเวลาลมมาแต่พุ่นก็ได้มันป่านได้ยาไอ้ได้ประโยชน์ย้อนได้มันป่านลมใบเดียวแต่มันล่นมันเปลือกใช่เนาะโดยตระก๊อบเป็นหญ้าเปืือนก็ได้โดยปัดกวาดเนาะมันปลูกง่ายได้มั่งตระกบโดย แป๊บเดียวมันใหญ่หลุดปัดกวาดเอ๋อแต่ละมือบบเปน็นยังปัดกวาดเนาโดยอาจจะไม่ยาวเี่ยวแล้วทำนั่นได้เนาะโดยทำโบมีคนจ้างลูกมันอีหยังบอกดูทางนี้ <c oughs> แถวนี้เขาไม่ได้จ้างบา <c oughs> อยังศึกษาเก่าอ,อยู่ไม่ได้คนเลยจ้างเขาได้รับจ้างน้ำข้าวน้อยกว่าเนาะโดยโบมีคนรับจ้างได้พี่น้องแถว mình thấy phaul... thì họ của ông cậu cậu conเอง nhăngเอง gì đại trang như này, ừ. này nhá bơ trang nó Đúng rồi Đó, cái này thay là thái chua la thiếu trang nhăng bờ tai nhăng hùng ตายแต่ดอกอะไดอกกุอะไรงามตายแบบตัวนั้นยั้งหมดหรอยังตัวนี้ก็ยั้งบัดทีนั่งคือขู่ขกันยั้งขู่แล้วก็คืนมาเนาะโดยเฮ้ยสับไปผ้าเอาไปแล้วยายมันแดกพุดด่นแดกพี่ได้ส่เกือบเทียบไฟผ้าไม่ม้อยไปแล้วจนแจงปังแจ้งก็ปองแต่ละมือเดีะดับ แจ้งแล้วก็ดับแล้ววะนี่ยฮุกม้งตอนลุกน,นะเนาะโดยบัดนีตอนแรกก็ฮุกมงก็ตายเองแต่มาแต่วย์บจักหน่าจักการเขาเอานี่โหมดพ่อเดซันไม่เอานี่โหมดมาดับไว้ บ่าทุกจักตีใช้มันเลยโอ้ยว่ะดับมันปี๊าัก็ลยดิว่าทิ่ตัง้งละป้าไว้เลยบ่ต้องก้นมันไม่หมดเนาะ,ะแล้วแหละไปมือไปได้จะไปก้นหนูด,ดีกว่าขึ้นเพอเดียวเลยเออบ่ะว่าจะเป็นข้าวเดียวเนาะใ <c oughs> กล้กับเรื่องพระเจ้าเรื่องไก่ไก่ไกแต่ เอาแต่ญาตเอามาใหู้เลยครับาบาสีนะม่าแมนลยแม่แม่บาีอ่บาสีคนนึ่งมาดวบาสีบ้านอันนี้บ้นแต่ของนทุกแมนเลช่วย้าเป็นอะไรไปโดนนดาเลยอยู่นี่ยาง่อน่เนาะแมนนงข่อยไก่มาให้เจ้าเนแมนน้มดอกเธอี นั่งเข้าเออกันทางนี่กลยแล้มาเปล่านี่โดยใช้ไผ่หนาเนี่จะไผ่เอียงหรอโดยเองไปมุ้งหนาหรอว่าจิดเดินเดินปุ๊บตู่มันบุ้นให้พุ้นดังเย็นเลยถึงแล้วไปได้ปุ๊บบุนมือมีเล็กแต่ปูก็ได้แต่ขึ้นเออมือด้านมือนี้มือนี้มือด้านนี่แหละเดี๋ยวจะไม่ม่ได้ใช้จ้ะไม่เลยจิบานงบุ้นอันนี้แหละบุ้นเพิ่นนั่นย่างไปย่างไม้เลย

ก็ทำอารไดเนาะหยาบยาบดสิแบบเดียวหมดแตงไฟขึ้นว่าขอโทษนมันม yeah, ันหมดแตงไฟหนึ่งข okay. so ึ้นแข่งเข้าันอะไรแบบนั้นเหรอยาบๆยาบยบยายานันเยยาแก้วเหรอเราไปอยู่หุ้นเลยบ่ะไ้เห็นมานึงหรอบนี่ให้เขาคำตอบบาท่านไหญ่บานนั้นเราบ้มาแต่โดนดุแล้วบอ๊ะ แบบบุญเขาเ,เออกายบุญหลาใหญ่กายบุญบ,บ้านเเอาก้อนอีกก้อนบุญบ้านอีกไปนะท่าปานี่ไฟไปนะีันอยู่ลูกรลานสองคนแล้วเจอแม่เจอทั้เผาแปลงกันแล้วบักแปลงกับอันบักกันตั้นสองคนลำบากเนาะเราก็โดยเราใช่นาบด้วยและอยู่ฮานาะ ทีมเห้นดำหัวยแล้วมาอยู่พี่แล้วผมมีน้ำคือเขาจะเทื่องเนี่ยเพิ่อนไปแก้เป่ะไปแก้เอาลำบากเป็นเลยเนาะมีน้ำคนขังบ้านเลย กินเขาก็บกินเลยาเขาเลยน้ำจะนไงอไปประทับอืบประตูฝนอัปประทเคยมีเงินชาวพันไว้ก็ซื้อประทูเลยอเธอเยนีก็มุกขอบใจเงินชาวพันนี่ป่ะทับไปเก็บกัปองกันลูนึงเพื่อไช้รนึงห้าหกเจ็ดสิพุงนี้โดยประทับโดยลายปองตัวได้โลนึงอันโยมบอโยมบอ่อหกสิบแปดล่อหกสิบแปดหน่วยปองเบียรได้โดยว่าดอกแมน ร้อยหกสิบแปดบุค้าตะเก็บปึ่งเลยร้อยหกสิบแปดเต็มเต็มเลยโอ้สิงก็คือจีแมนแข็งเต็มแล้วของาันก็ขอโทษน้ำสองตีนยันบทีงสิ่งใดๆบทเสียบเข้าไปเบิ่งกว่าสิ่งมันอ่ะสิ่งเขาสมมติว่าสิ่งเขาเนี่ยสามโลเนาะไปเป็นโลบรนโลนึงกดราคาเนาะมันหมุนได้สั่นหมุนสิ่งเลยโดนโกงกว่าได้นะมันมีแนวห้องเลยสัตวเนี่ย อมันแพ้ตัวนั้นแหละเดี๋ยวนี้แต่ว่ามันบม่แพ้ตัวนั้นเด้อเว้ยเมื่อกาจะบระบานเลยกับสามโลเฮากับสามโลเฮาสามโลมันเดี๋ยวโว้ยเบิ่งเหาโอเควันนี้สบายดีลุงบื่อสบายดี